สวัสดีค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เราได้แนะนำผลิตภัณฑ์เป็นตัวครีมกันแดดกันไปนะคะ เพื่อนๆได้ลองใช้กันดูหรือยังคะ ก็อยากบอกเลยว่าเนี่ยใช้ดีมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ย นี่เรามีตัวใหม่มานำเสนอ นี่เลย เห็นไหมคะ ก็คือไนรันรีนิว ตัวนี้เนี่ย อยากบอกว่า ใช้ดีมากจริงๆสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยตัวของดิฉันเองนะคะ ก็เป็นคนที่รูขุมขนกว้างมาก ตรงบริเวณจมูกแล้วก็ตรงแก้มนะคะ แล้วพอได้มาเจอตัวนี้เข้าอยากบอกเลยว่าดีมากๆ เห็นผลได้จริงด้วย ตัวนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าต่างจากเซรั่มเพชรที่เคยมานำเสนอยังไง ก็อยากจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องกระชับรูขุมขนค่ะ แล้วก็อยากบอกว่าใช้ดีมากจริงๆ ยังไงก็ไปทดลองใช้กันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ